มิกทองระยะกับนางเอกคู่จิ้นหลายคนควรจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสําหรับพระเอกหนุ่มแถวหน้าของวงการบันเทิงอย่างทั้งด้านมิกทองระยะแน่นอนว่าเจ้าตัวนั้นเป็นนักแสดงดาวรุ่งแถวหน้าของสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพปกช่องเจ็ดเลยก็ว่าได้ก้าวข้าส่วงการตั้งแต่ปีพศ2551 มีผลงานในวงการนานนับ13ปีนอกจากในด้านของการทํางานแล้วต้องบอกเลยว่าในด้านของการศึกษาก็ประสบความสามําเร็จไม่แพ้กันเพราะปัจจุบันเจ้าตัว,ตวได้รับปริญญาแล้วเรียนจบจากคณะสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยรามคาแหงนอกจากนี้ยังคว้ารางวัลหนุ่มปังแห่งปีแล้วรางวัลบุคคลดีเด่นด้านโทรทัศน์มาคอยอีกด้วยสําหรับทางด้านหนุ่มมีท้องระยะหนุ่มห่อมากความสามารถที่ก้าวข้าสู่วงการไทยด้วยการประกวดเวที ดีมสตาสืดและเจ้าตัวสามารถคว้าดาวนชนะาเดิมาครองหลังจากนั้นก็ได้รับโอกาสทั้งใหญ่กับการเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงภายใต้สังกัดของช่องเจ็ดและมีผลงานเรื่องแรกอย่างลูกชายไม้ตาพจน์และตะพจโรกันถือได้ว่าเป็นการแจ้งเกิดของเจ้าตัวในวงการเลยก็ว่าได้หลังจากนั้นก็มีผลงานตามมามากมายไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องลูกชายพันดีทะเลไฟการละครั้งหนึ่งในหัวใจเจ้าเสาจอมยอมมนการบันดาลรัก และจากศัตรูสู่หัวใจแน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงคุณภาพที่ประสบความสําเร็จในใสายงานนี้มากๆและถ้าใครที่ได้ติดตามเจ้าตัวจะเห็นว่าปัจจุบันได้กลับมาใช้สถานะโสดอีกครั้งหลังจากที่ได้ยุติความสัมพันธ์กับนางเอกสาวสวยมากความสามารถไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าเจ้าตัวก็เดินหน้าใช้ชีวิตแบบแฮปปี้และมีความสุข อย่างล่าสุดได้วยควงคู่จิ้นอย่างทิศ <ๆ S 1> สาและเพื่อนๆพอิคนสนิทมากมายไปออกทิพย์ทำบุญเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวกับบรรยากาศในการทำความดีเรียกได้ว่าอิ่มอ,อกอิ่มใจและใจฟูมากๆจะเป็นอย่างไรเราไปชมภาพบรรยากาศและความน่ารักกันเลยค่ะ